นี้ก็จะเป็นอีกคลิปหนึ่งเนาะเกี่ยวกับการเทรดเนาะว่าพื้นฐานของการเทรดจะเทรดใดๆให้มีกำไรนะทุกคนเนาะ ซั้นอ่ะเรามาเบิ่งกราฟเนาะปัจจุบันนี้ก็ Bxtrade ก็มีหลายกราฟเนาะ Dogecoin เนาะ แล้วมาเบิ่งของ อ่า Bitcoin เนาะ Bitcoin นี่บ่ยังงามปานใดเนาะทุกคนเนาะแต่มาเบิ่ง Doge อ่า Ethereum เนาะ อ่ะแสดงว่า อ่ามาเบิ่งเนาะถ้าเราเบิ่งระยะไกลๆเนาะอ่าเบิ่งกราฟต้องเบิ่งไกลๆเด้อ อ่ะเนาะ Dogecoin นี่แหละเนาะทุกคนเนาะ อ่ะทีนี้เนาะเรามาเบิ่งก่อนว่าเราจะทำกำไรได้จั่งใดเนาะทุกคนเนาะอ่ะให้คิดซะว่า อันนี้คือโซนที่สูงสุดเนาะอ่าให้นำให้ทุกคนเบิ่งเนาะเบิ่งใน time frame ที่ว่าใหญ่ๆก่อนเนาะพอเราเทรดเนี่ยให้เราเบิ่งอ่า time frame ใหญ่แล้วก็ time frame น้อยเนาะทุกคนเนาะ อ่าให้เบิ่งกรอบก่อนว่าใหญ่สุดเท่าใดน้อยสุดเท่าใดอิหยังต่างๆเนาะทุกคนเนาะ อันนี้ก็จะเป็นอีกวัดหนึ่งเนาะ อ่ะ โอเคเนาะทุกคนเนาะออเดอร์นี้ buy เด้อทุกคนเด้อ buy เนาะโอเค buy เลยนะทุกคนเนาะกลยุทธ์ของนำก็คือนำสิ อ่าพยายามเทรดแบบพอร์ตซิ่งเนาะถือว่าเอากำไรไปต่อนั่นเองเนาะทุกคนเนาะ เพราะว่าเวลาที่เราเทรดเอากำไรไปต่อนั่นนะเนาะมีโอกาสที่ว่าทำกำไรหรือว่า มันจะลดผ่อนความเสี่ยงของเราได้หลายเด้อทุกคนเด้อ อ่ะเดี๋ยวเรามาเบิ่งเนาะเรามาเบิ่งกันว่า อ่าจะขึ้นได้บ่เนาะทุกคนเนาะ อ่ะเนาะ โอเคนะทุกคนเนาะ อ่ะ ทีนี้เราจะมาเบิ่งกันเนาะเน้นจากซานึงนะทุกคนนะเนาะทีนี้เนาะนำมีต้นทุนอ่านำสิจงกับอ่าต้นทุนไว้เนาะนำสิเอากำไรไปต่อเนาะทุกคนเนาะกำไรในท่านี้เนาะนำสิเอากำไรหอบนี้ไปเราจะแบ่งกำไรไปเรื่อยๆเนาะทุกคนเนาะ อ่าปัจจุบันนี้เนาะเรามาเบิ่งเนาะเรามาเบิ่งออเดอร์นี้นี่โอเค buy อีกหนึ่งหอบเด้อทุกคนเด้อ สังเกตเนาะเป็นอย่างถึง buy เนาะอันนี้คืออีก อ่ามันจะเป็นอีกฐานหนึ่งเด้อทุกคนเด้อ จุดนี้เนาะ มันจะเป็นอีกหนึ่งฐานนะทุกคนเนาะ อ่ะเนาะ ให้แต่ละคนเบิ่งดีๆเนาะแล้วเราจะเข้าใจเนาะเราสิเข้าใจหลักการของการเทรดนะว่าเราจะเทรดแบบใดให้เรามีกำไรนะทุกคนเนาะเราจะเทรดแบบใดเนาะให้โอกาสชนะที่ว่าสูงขึ้นหลายนะทุกคนเนาะ อ่ะอันนี้คือเป็นอย่างถึงเข้าออเดอร์นี้ออเดอร์นี้นะทุกคนเนาะ อ่าเสมอเสมอทุกคนเนาะเสมอซ้ำ บ่เป็นหยังเนาะทุกคนเนาะอ่ะเสมอซ้ำเนาะอ่า บ่เป็นหยังเนาะค่าเสมอไปต่อเนาะทุกคนเนาะ อ่ะ เก้าเนาะทุกคนเนาะ ค่าเสมอเนาะ อ่าปัจจุบันนี้เนาะตลาดยังติดเข้ามาติดโซนเนาะสังเกตเนาะคันเราย่อ time frame ไกลๆเนาะ เราจะเห็นในมุมของตลาดเนาะทุกคนเนาะ โอเคเนาะทุกคนเนาะอ่ะขายเด้อขายเนาะ ขายเนาะทุกคนเนาะ ເພາະວ່າໃນตลาดเนาะ นำก็คิดว่าพยายามลง สองสาม ຮອບແລ້ວເນາະ แล้วก็มั่นใจอีกว่าอีกฮอบนี้จะมีการลงแน่นอนเนาะทุกคนเนาะ เพราะมันจะลงมาหาเส้นที่เป็นแนวรับของมันนี่เนาะทุกคนเนาะ ฉะนั้นแต่ละคนที่เทรดเนาะ นำอยากให้เบิ่งเนาะ เบิ่งในมุมกว้างๆของตลาดเนาะทุกคนเนาะ ถ้าเขาเบิ่งกว้างนี่เขาจะมีโอกาสได้ทำกำไรค่อนข้างว่าหลายเลยแหละเนาะทุกคนเนาะ แบบนี้เนาะ <coughs> เดี๋ยวเนาะ โอเคเนาะทุกคนเนาะ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่ง <coughs> หนึ่งอย่างเนาะทุกคนเนาะ ทีนี้เนาะนำจะเอา เก้าจุดสามหนึ่ง ไปต่อเนาะทุกคนเนาะ เพราะว่า <coughs> หลักการเทรดแบบนี้เนาะจะเฮ็ดให้เรามีพอร์ตที่เติบโตไวเนาะ แล้วก็มีโอกาสทำกำไรได้หลายเนาะทุกคนเนาะ ขออนุญาตในเสียงรบกวนเนาะ เพราะว่าข้างๆมีเด็กน้อยเขาเจ้าลิ้นเนาะ ก็เลยว่ามีเสียงรบกวนเนาะทุกคนเนาะ อ่ะบ่มีหยังเนาะทุกคนเนาะ อ่ะเนาะ ออบนี้ sell อีกหนึ่งหอบเด้อ ขายเนาะทุกคนเนาะ ขายเด้อ ขาย โอ้เนาะ รัวไปเลยเนาะ อ่า แบตที่เบิดแล้วเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยว อ่า เอาใส่ซากไว้นี่เนาะทุกคนเนาะ อ่ะเนาะ ออเดอร์นี้มั่นใจอยู่เนาะว่ามันจะผลักดันลงทุกคนเนาะ อ่ะเนาะ วินมาแล้วเนาะทุกคนเนาะ อ่ะมาเบิ่งจากออเดอร์นี้เนาะ พอดีหากระซักแบตเนาะ อ่า เสียงรบกวนนิดนึงนะทุกคนเด้อเนาะ โอเคเนาะ ออเดอร์นี้เนาะ จุดหกห้าเนาะทุกคนเนาะ ออเดอร์นี้ buy หนึ่งหอบเนาะทุกคนเนาะ buy หนึ่งหอบเด้อ buy หนึ่งหอบเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันเนาะว่าสิเป็นจังไดเนาะทุกคน จะทำกำไรได้บ่หรือว่าจังไดเนาะทุกคนเนาะ อ่า เดี๋ยวเราจะมาเบิ่งกันเนาะทุกคนเนาะ ว่าสิมีกำไรบ่หรือว่าสิ loss เนาะทุกคนเนาะ ครับ ออเดอร์นี้เนาะ ถามว่ามั่นใจบ่เนาะ ทุกคนสังเกตเนาะ เราต้องเบิ่งโซนเนาะ จุดอันนี้คือจุดล่าสุดที่มันจะขึ้นไปเนาะทุกคนเนาะ ฉะนั้น ออเดอร์นี้เนาะ เราจึงเลือก buy นั่นเองเนาะทุกคนเนาะ อ่า อันนี้จะเป็นจุดที่ว่าเราเข้าออเดอร์เนาะ เป็นจุดกลับตัวของตลาดเนาะทุกคน สังสังเกตจุดจุดนี้เนาะ อ่า สี่จุดเก้าสอง เนาะ <coughs> อ่ะเนาะ ออเดอร์นี้ buy อีกหนึ่งหอบเด้อทุกคนเด้อ buy อีกหนึ่งหอบเนาะ <coughs> นับจะพยายามเอากำไรแบ่ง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 จัดส่วนกำไรไปนะทุกคนเนาะ <coughs> โอ้ยมื้อนี้เป็นหวัดนิดนึงเนาะทุกคนเนาะก็เลยว่าอันนั้นนิดนึงเนาะทุกคนเนาะก็เลยว่าลองเบิ่งเนาะทุกคนว่าสิมีกำไรบ่เนาะมันมีโอกาสไหลลงเนาะคันมันต่ำเส้นแบบนี้เนาะทุกคนเนาะ <coughs> มีโอกาสต่ำลงไหลลงหลายนะทุกคนเนาะเวลามันต่ำเส้นแบบนี้ต้องระมัดระวังนะทุกคนอ้าวลงซับลงซับอืมเนาะเวลาที่มันต่ำเส้นแบบนี้เนาะ <coughs> อันนี้คือความเสี่ยงอีกอย่างหนึ่งนะเนาะเดี๋ยวนำสิอ่าแต้ม time frame ไกลๆให้เบิ่งเนาะนี่พาดมานี่แล้วทุกคนเนาะอันนี้ก็จะพาดมานี่อ่าอันนี้ก็จะอีกหนึ่งหนึ่งฐานเนาะ <coughs> คันผู้ใดสิเทรดใน time frame ใหญ่ๆนี่เอามาเบิ่งเขาจะเข้าใจเลยเนาะอันนี้นำ <coughs> โอเคทุกคนเนาะ <coughs> บายเด้ออืมเนาะบายจงต้นทุนไว้เนาะทุกคนเนาะไม้นี้นำค่อนข้างว่ามั่นใจเลยแหละนะทุกคนเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งกัน <coughs> ว่าจะมีกำไรบ่หรือว่าซีลอสเนาะโอ้ไหลลงเลยเนาะทุกคนเนาะ <coughs> ไหลลงเนาะไหลลงซ้ำเนาะทุกคนเนาะ <coughs> เรามาลุ้นกันเด้อทุกคนเด้อลุ้นกันว่าซีวินหรือซีลอสวินบ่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 โอ้เสมอซ้ำเนาะทุกคนเนาะเสมอซ้ำบ่เป็นหยังเนาะทุกคนเนาะเอาใหม่เนาะอ่าบ่ไปหลายเนาะ <coughs> งบนำสิบเหรียญมีกำไรสี่สิบเหรียญเนาะสี่สิบเหรียญไปซาวนึงเนาะ <coughs> คันใดก็จะยึดเด้อทุกคนเด้อเนาะเดี๋ยวเราจะมาเบิ่งกันเนาะ <coughs> ขึ้นบ่ได้แล้วแหละเนาะทุกคนเนาะตลาดขึ้นบ่ได้แล้วขายเลยเนาะทุกคนเนาะขายเลยเนาะเนาะอ่าเพราะว่าทำมาเป็นอย่างที่ขึ้นบ่ได้สังเกตอันนี้คือจุดกลับตัวของตลาดเนาะสังเกตเนาะอาการบอกเลยว่านี่คือจุดกลับตัวหนึ่งจุดกลับตัวของตลาดเนาะทุกคนเนาะอ่าฉะนั้นมื้อนี้เทรดเดอร์เฮานี่เบิ่งให้ดีๆนะทุกคนเนาะก็นี่ก็เป็นกรณีหนึ่งศึกษาให้ทุกคนเบิ่งในไกลๆเนาะข้อดีของการย่อกราฟซูมกราฟนี่ให้เราเบิ่งในตลาดในระยะไกลๆได้สังเกตปัจจุบันนี้มันก็จะเป็นไซด์เวย์อยู่เนาะทุกคนเนาะอ่ามันก็จะเป็นไซด์เวย์อยู่เนาะ <coughs> เฮ็ดให้เรามีโอกาสทำกำไรได้ค่อนข้างว่าหลายเนาะทุกคนเนาะฉะนั้นอันนี้จะเป็นหลักๆเกี่ยวกับการเทรดเด้อทุกคนเด้อเนาะเดี๋ยวเราจะมาเบิ่งกันอีกเนาะทุกคนเนาะ <coughs> กี่วินเนาะทุกคนเนาะไปซ้ายเนาะอ่ะอีกใบหนึ่งเนาะทุกคนเนาะ <coughs> อีกใบหนึ่งก็จะสามเนาะทุกคนเนาะสำหรับออเดอร์นี้เนาะทุกคนเนาะอ่ะตอนต้องการขึ้นไปละเนาะทุกคน buy เลยเด้อทุกคนเด้อ buy เลยเนาะทุกคนเนาะ บายเลยทุกคนเนาะ เราจะมาเบิ่งกันว่าสิวินบ่เนาะทุกคนเนาะ มั่นใจอยู่เนาะ เพราะว่ามันสิขึ้นมาหาโซนที่เป็น อ่า แนวต้านของจุดนี้นะทุกคนเนาะ อ่า โซนของมันจุดนี้ <coughs> กี่เนาะ เมื่อกี้มันขึ้นบ่ถึงเลยทุกคนเนาะ ฉะนั้นมั่นใจแล้วก็ <coughs> ได้นะว่า อ่า โอกาสที่ว่าจะทำกำไรได้ค่อนข้างว่ามีหลายเนาะทุกคนเนาะ อ่า เราจะมาเบิ่งกันนะทุกคนเนาะ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นกำไรนะทุกคนเนาะ นำเทรดเราก็จะเอา เจ็ดจุดห้าห้า ไปเนาะ นำคิดว่านี่ก็อาจจะเป็นจุดกลับตัวอีกหนึ่งก็ได้เนาะทุกคนเนาะ โอเค ขายเด้อทุกคนเด้อ สังเกตในส่วนของ อาร์ เอส ไอ นี่นำเนาะทุกคนเนาะ ตัวนี้นะทุกคนเนาะ อ่า ฉะนั้นออเดอร์นี้เนาะมีโอกาสที่ว่าขายหลายเด้อทุกคนเด้อเนาะ สำหรับหลายๆคนที่เข้ามาลงทุนเนาะ ให้ศึกษาเบิ่งให้มันหลายๆเนาะทุกคนเนาะ ว่า <coughs> ความเสี่ยงในการเทรดเนี่ยมีหลายส่ำใดเนาะทุกคนเนาะ ฉะนั้นเป็นกรณีศึกษาให้กับทุกๆคนเด้อทุกคนเด้อ <coughs> อืม บ่ยอมลงสำหรับทุกคนเนาะ อืม บ่เป็นหยังครับทุกคนเนาะ อ่ะ ก็ออเดอร์นี้ก็ <coughs> มันยาวเกินไปเนาะ มันกว่าสองแท่งเทียนเนาะ ก็เลยเฮ็ดให้ อ่า มันบ่วินเนาะทุกคนเนาะ การเทรดมีได้มีเสียเด้อแต่ละคนเด้อเนาะ การเทรดมีได้มีเสียเนาะทุกคนเนาะ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ <coughs> งบสิบเหรียญเนาะทุกคนเนาะ นำมาได้อยู่เจ็ดสิบเหรียญเนาะ กำไรหกสิบเหรียญเนาะ ส่วนหลายก็การเทรดของนางก็จะ อ่า มันบ่เกี่ยวเนาะว่างบหลายงบน้อยเนาะ <coughs> มันเกี่ยวที่เราเรียนรู้ แล้วก็ลงทุน แล้วก็เอาประสบการณ์ของการเทรดเนาะ นำอย่าบอกน้องๆ แล้วก็ทุกๆคนที่เข้ามาในการเทรดเนาะ นักลงทุนทั้งหลายว่าการเทรดมันมีได้มีเสียแน่นอนอยู่แล้วเนาะทุกคนเนาะ ฉะนั้นทุกๆการลงทุนมันมีความเสี่ยงเนาะ ให้นัก นักลงทุนเนี่ย <coughs> ตัดสินใจก่อนการลงทุนทุกๆครั้งเนาะทุกคนเนาะ ฉะนั้นเนาะ จากสถิติหลังบ้าน หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ เช่นเคยเนาะทุกคนเนาะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เบิ่งแล้วยังบ่ทันได้กดติดตาม ฝากติดตามเนาะ ช่อง DKNamNo หนึ่ง เนาะ ใน <coughs> YouTube และก็ TikTok เนาะทุกคนเนาะ สามารถ อ่า คอมเมนต์ในสิ่งที่อยากรู้ คอมเมนต์ในสิ่งที่อยากให้สอนลงใน YouTube เนาะทุกคนเนาะ ฉะนั้นเนาะ นำฝากเนาะทุกคนเนาะ เรามีกำไรเราต้องถอนเนาะ เราต้องพอเพียงและก็พอใจเนาะทุกคนเนาะ หลายคนอาจจะบอก โอ้ อาจารย์เทรด <coughs> แม่นบ่แม่นเนาะทุกคนเนาะ ก็เทรดได้มีเสียแหละ แต่ว่าหลักๆเราให้มีอัตราชนะหลายกว่าอัตราเสียนั่นเองเนาะทุกคนเนาะ ฉะนั้นนักลงทุนทั้งหลายเนาะ อย่าเชื่อใจไผในการลงทุน นำบอกตลอดเนาะ อีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ เบิ่งแล้วกดติดตาม ขอขอบใจทุกคนเนาะ บทเรียนนำหมู่เนาะ สามารถเอาแชร์ลงในกลุ่มเกี่ยวกับ อ่า หมู่คู่ที่เทรด กลุ่มเกี่ยวกับทีมงานของตัวเองในสายงานของตัวเองได้เบิดเนาะทุกคนเนาะ สามารถเอาไปเรียนเป็นคอร์ส เป็นหัวข้อ เป็นเนื้อในบทเรียนของตัวเองก็ได้เนาะ นำบ่ได้มีลิขสิทธิ์อิหยังเนาะทุกคนเนาะ จ้ะ สำหรับคลิปนี้เนาะ อ่า อี พี ของการลงทุนเนาะ หรือว่าการเทรดที่ว่า หลักๆเนี่ย ให้แต่ละคนเข้าใจเนาะกับว่าคลิปนี้ อี พี นี้เนาะถามว่าเป็นอย่างถึงเลือก <coughs> Bxtrade เนาะนำบอกเลยว่านำเป็นคนมักลงทุนเนาะในรูปแบบที่ถนัดเนาะคือแต่กี้ก็เทรดมาหลายเนาะ ไอ คิว Option ก็เคยเทรดมา Forex ก็เคยเทรดมาเนาะ Future ก็เทรดเนาะอยู่ Binance อยู่หยังก็เทรดเนาะทุกคนเนาะ Spot ก็ถือ Bitcoin ก็ซื้อเนาะทุกอย่างเนาะแต่ว่าถามว่ามีกำไรบ่ทุกอย่างนั่นแหละเนาะทุกคนบ่มีหยังบ่เสี่ยงเนาะทุกคนเนาะ ฉะนั้นนำอยากฝากให้หลายๆคนเนี่ยอ่าให้อ่าคือนำเทรดเนาะ Bxtrade ก็มีข้อดีของมันก็หลายอย่างปัจจุบันนี้ Bxtrade ก็สามารถเติมเนาะในอ่า ยู เอส ดี ซี ได้เนาะถอนเป็น ยู เอส ดี ซี ก็ได้นะทุกคนเนาะ <coughs> เข้ามาเนาะแล้วก็มีหลายคู่เงินให้เทรดบ่ว่าจะเป็นอ่า Bitcoin Ethereum อ่าทองคำและก็ Dogecoin เนาะทุกคนเนาะฉะนั้นใครที่กำลังเทรดอยู่เนาะ <coughs> อันนี้อาจจะเป็นทางเลือกเนาะสังเกตเนาะกราฟ Bitcoin บ่ได้งามเด้ทุกคนเนาะช่วงนี้ volume เทรดเห็นบ่เป็นเส้นเลยเนาะ Ethereum ก็คือกันเนาะทุกคนเนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้ว่ากันไว้เท่านี้เนาะแล้วเจอกัน อี พี ต่อไปเด้อทุกคนเด้อ แล้วพบกันใหม่เนาะทุกคนเนาะอ่านักจึงเลือกเทรด Dogecoin เนาะบ๊ายบาย